มีภาพประวัติศาสตร์อยู่สองภาพที่น่าทึ่งมากค่ะ เป็นภาพเหตุการณ์เดียวกันเลย คือพิธีเปิดสะพานเชื่อมไทยลาว แต่ที่น่าสนใจคือภาพแรกเกิดขึ้นในปี สองห้าสามเจ็ด แล้วภาพที่สองเนี่ยเกิดขึ้นห่างกันถึง สามสิบเอ็ด ปีเลยค่ะ
ครับ แต่สิ่งที่เหมือนกันเป๊ะเป๊ะเลยก็คือบรรยากาศของมิตรภาพ แล้วก็รอยแย้มพระสรวลของพระมหากษัตริย์ไทยทั้งสองรัชกาล
ใช่เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับ Around Area Podcast นะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะ ว่าสะพานเหล่านี้เป็นมากกว่าแค่คอนกรีตจริง ๆ แต่มันคือเรื่องราวของสายสัมพันธ์ที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นได้อย่างไร
ใช่ครับ เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้มันลึกซึ้งกว่าแค่ข่าวโครงสร้างพื้นฐานชิ้นใหม่ แต่เป็นการสำรวจความหมายที่ซ่อนอยู่ในการสืบสานพระราชมัยตรี จากรัชกาลที่ เก้า สู่รัชกาลที่ สิบ
อืม
ซึ่งข้อมูลที่เราจะมาวิเคราะห์กัน ก็มาจากการรวบรวมบันทึกเหตุการณ์สำคัญทั้งสองครั้ง เพื่อถอดรหัสความสำคัญจริง ๆ ของมันออกมาครับ
งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นเลยดีกว่าค่ะ ย้อนกลับไปที่สะพานมิตรภาพแห่งแรกวันที่ แปด เมษายน ปี สองห้าสามเจ็ด ที่หนองคาย ตอนนั้นบรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะ
วันนั้นต้องบอกว่าเป็นวันประวัติศาสตร์ของภูมิภาคลุ่มน้ำโขงเลยครับ
โอ้โห
บรรยากาศมันจะเต็มไปด้วยความตื่นเต้น ความหวัง เพราะนี่คือสะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งแรกที่เชื่อมไทยกับลาวอย่างเป็นทางการจริงๆ
ค่ะ
ในพิธีเปิดก็มีประมุขของทั้งสองประเทศเสด็จ แล้วก็เดินทางมาเป็นประธานร่วมกันเลยนะครับ
ทั้งสองประเทศเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ฝ่ายไทยก็คือในหลวงรัชกาลที่ เก้า เสด็จพร้อมกับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ส่วนทางสปปลาว ก็คือท่านหนูฮักภูมิสวรรค์ซึ่งเป็นประธานประเทศในขณะนั้นครับ
จำภาพนั้นได้ลางๆเลยค่ะ เหมือนฉากในหนังเลยที่ประมุขของสองประเทศมาพบกันตรงกลางสะพานพอดีเป๊ะ มันมีความหมายเชิงสัญลักษณ์อะไรซ่อนอยู่เป็นพิเศษไหมคะ
มีความหมายลึกซึ้งมากครับ คือต้องเข้าใจก่อนว่าเมื่อก่อนเนี่ยแม่น้ำโขงมันคือพรมแดนธรรมชาติที่ทำหน้าที่เป็นเส้นแบ่ง
อ๋อค่ะ
แต่การสร้างสะพานแล้วก็ภาพที่ผู้นำสูงสุดมาเจอกันตรงกลางเนี่ย มันเหมือนกับการประกาศอย่างเป็นทางการเลยว่า จากนี้ไปแม่น้ำโขงไม่ใช่เส้นแบ่งอีกแล้ว แต่จะเป็นเส้นเชื่อม
โห
ครับ
การกระทำเชิงสัญลักษณ์แบบนี้มันทรงพลังกว่าคำพูดเยอะมาก มันคือการเปลี่ยนอุปสรรคทางภูมิศาสตร์ ให้กลายเป็นสะพานแห่งโอกาส
อืม
ดังนั้นสะพานแห่งแรกจึงไม่ใช่แค่โครงสร้าง แต่คือประตูบานแรกที่เปิดศักราชใหม่ของความสัมพันธ์อย่างแท้จริงเลยค่ะ
เป็นการเปิดประตูที่เปลี่ยนทุกอย่างเลยสินะคะ ทั้งการค้าการลงทุน การเดินทาง จากที่เคยต้องใช้แพขนานยนต์ที่ช้าๆ ก็กลายเป็นแค่ขับรถข้ามไปไม่กี่นาที
ถูกต้องครับ มันคือการปฏิวัติการเชื่อมโยงเลยก็ว่าได้ และผลกระทบที่ตามมาก็มหาศาลมาก ทั้งเศรษฐกิจ สังคม คือเป็นการวางรากฐานที่มั่นคงให้กับทุกอย่างที่จะตามมาในอีก สามสิบ กว่าปีข้างหน้าเลย
แล้วจากรากฐานนั้นเองก็นำเรามาสู่ภาพประวัติศาสตร์ภาพที่ สอง ซึ่งก็คือเหตุการณ์ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ปี สอง พันยี่สิบห้า ที่จังหวัดบึงกาฬพิธีเปิดสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ ห้า บึงกาฬบอลิคำไซ เหตุการณ์นี้คือความต่อเนื่องที่ชัดเจนที่สุดเลยครับ ภาพที่เราเห็นก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินทรงเป็นองค์ประธานในพิธีเปิดร่วมกับท่านทองลุนศรีสุลิตประธานประเทศสปปลาวคนปัจจุบัน
มันคือภาพสะท้อนจากอดีตที่สมบูรณ์แบบมากเลยนะคะ
ใช่ครับ จากรุ่นพ่อสู่รุ่นลูก จากรัชกาลที่ เก้า สู่รัชกาลที่ สิบ
แล้วการปรากฏพระองค์ของในหลวงรัชกาลปัจจุบันในพิธีนี้มันสำคัญยังไงคะในเชิงวิเคราะห์
ประเด็นนี้สำคัญมากครับ เพราะมันไม่ใช่แค่การเปิดสะพานเพิ่มอีกแห่ง แต่มันคือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมาก ๆ ไปทั่วโลกว่า นี่คือการสืบสาน รักษาและต่อยอด
อืม สืบสานรักษาต่อยอด
ใช่ครับ สืบสานพระราชมัยตรีที่รัชกาลก่อนได้ทรงวางรากฐานเอาไว้ เป็นการตอกย้ำความมุ่งมั่นของสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย ที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของสองประเทศแน่นแฟ้งขึ้นไปอีกในยุคปัจจุบัน
เหมือนการบอกว่ามิตรภาพนี้ไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับอดีต แต่กำลังเดินไปข้างหน้าด้วยกัน
ถูกต้องครับ เดินไปสู่อนาคตด้วยกันอย่างแข็งแกร่ง
พอพูดถึงการต่อยอดจากหนึ่งก็กลายไป ห้า แห่งแล้ว ก็น่าคิดนะคะว่าทำไมต้องมีถึง ห้า แห่ง แต่ละที่มันมีบทบาทต่างกันไป หรือว่าเราแค่สร้างเพิ่มไปเรื่อยๆ งั้นเราลงมาเช็คอิน ห้า จุดเชื่อมโยงนี้ให้ลึกขึ้นอีกหน่อยดีกว่าค่ะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ จริงๆ แล้วแต่ละแห่งไม่ได้สร้างขึ้นมาลอยๆ นะครับ แต่มันคือการวางจิ๊กซอว์แต่ละตัว ลงในตำแหน่งที่เหมาะสม เพื่อสร้างภาพใหญ่ของความเชื่อมโยงในภูมิภาค
เดี๋ยวนะคะ จิ๊กซอว์หมายความว่ามีการวางแผนภาพใหญ่ไว้ตั้งแต่แรกเลยเหรอคะ หรือว่ามันค่อยๆเกิดขึ้นตามความจำเป็นของแต่ละพื้นที่
เป็นการผสมผสานกันครับ มีทั้งแผนแม่บทใหญ่ในระดับภูมิภาค แล้วก็มีการปรับตามความจำเป็นและศักยภาพของแต่ละจังหวัด แต่พอมองภาพรวมแล้วจะเห็นว่ามันประกอบกันเป็นเครือข่ายที่สมบูรณ์อย่างน่าทึ่ง
น่าสนใจค่ะ
เริ่มจากแห่งแรกที่เราคุยกันไปแล้วที่หนองคายเวียงจันทน์ อันนั้นเปรียบเหมือนประตูหน้าบ้านเลยครับ
อ๋อ เพราะเชื่อมเข้าเมืองหลวงโดยตรง
ใช่ครับ ถือเป็นศูนย์กลางหรือหับทางด้านการเมือง การปกครอง แล้วก็เศรษฐกิจหลัก เป็นหัวใจของความสัมพันธ์เลย
โอเคค่ะ นั่นคือประตูบานที่ใหญ่ที่สุด แล้วสะพานแห่งที่สองที่มุกดาหารสวรรณเขตล่ะคะ อันนี้เคยได้ยินบ่อยมากเลยเรื่องระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกตะวันตก ที่เขาเรียกว่า East West Economic Corridor มันคืออะไรกันแน่คะ ฟังดูยิ่งใหญ่มาก
มันยิ่งใหญ่จริง ๆ ครับ ลองนึกภาพเส้นทางซูเปอร์ไฮเวย์สายเศรษฐกิจ ที่ไม่ได้เชื่อมแค่ไทยกับลาว แต่ลากยาวจากทะเลอันดามันฝั่งเมียนมา ทะลุผ่านไทย ผ่านลาว ไปจนถึงท่าเรือดาหนังที่เวียดนามเลย
โห
ซึ่งสะพานที่มุกดาหารนี่แหละครับ คือช่วงที่สำคัญที่สุดช่วงหนึ่งของเส้นทางนี้ มันคือเส้นเลือดใหญ่ที่ทำให้การขนส่งสินค้าข้ามภูมิภาคเป็นจริงขึ้นมา
หมายความว่ารถบรรทุกที่วิ่งข้ามสะพานนี้ไม่ได้มีแค่รถจากไทยหรือลาว แต่มาจากเวียดนามหรืออาจจะไปไกลถึงเมียนมาเลยเหรอคะ
ใช่เลยครับ สินค้าอิเล็กทรอนิกส์จากโรงงานในเวียดนาม ชิ้นส่วนรถยนต์จากนิคมในไทย หรือสินค้าเกษตรต่างๆ ก็ใช้เส้นทางนี้เป็นเส้นเลือดใหญ่ในการขนส่งเลย
สุดยอดจริง ๆ ค่ะ มันคือการเปิดประตูการค้าในระดับภูมิภาคเลย
ครับ สะพานนี้จึงมีความสำคัญเชิงโลจิสติกส์มหาศาลมาก
แล้วแห่งที่ สาม ที่นครพนมคำม่วนล่ะคะ ได้ยินว่าที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องความสวยงามเป็นพิเศษเลย
ถูกต้องครับ ที่นครพนมจะแตกต่างออกไปหน่อย เพราะเป็นสะพานที่ออกแบบโดยคำนึงถึงภูมิทัศน์ริมแม่น้ำโขงมากๆ
อืม
คือมีการผสมผสานสถาปัตยกรรมล้านช้างเข้าไปในโครงสร้างทำให้ตัวสะพานมีความอ่อนช้อยงดงาม มันเลยไม่ได้เป็นแค่ทางสัญจร แต่กลายเป็นแลนด์มาร์คทางการท่องเที่ยวไปแล้ว
อันนี้ยืนยันได้เลยค่ะ เคยขับรถข้ามสะพานนั้นตอนกลางคืนพอดี ไฟสวยมากจริง
นั่นแหละครับ คือบทบาทเฉพาะตัวของมัน มันไปสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของจังหวัดนครพนม ที่เน้นเรื่องการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม
ๆ อ๋อ เชื่อมโยงเส้นทางท่องเที่ยวของสองฝั่งโขงเข้าด้วยกัน
ใช่ครับ อย่างลงตัวเลยครับ
เข้าใจแล้วค่ะ คือแต่ละสะพานก็ตอบโจทย์ที่ต่างกันไป แล้วแห่งที่สี่ที่เชียงรายบ่อแก้วล่ะคะ อันนี้ดูจะอยู่เหนือขึ้นไปจากที่อื่นเยอะเลย
นั่นคือจุดยุทธศาสตร์ของมันเลยครับ สะพานแห่งที่ สี่ ที่เชียงของจังหวัดเชียงราย เชื่อมกับห้วยทรายแขวงบ่อแก้ว ทำหน้าที่เป็นประตูสู่จีนตอนใต้อย่างแท้จริง
ประตูสู่จีนตอนใต้
ครับ เพราะเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางสาย อาร์ สาม เอ ที่เชื่อมไทยลาว เข้ากับเมืองคุนหมิงมณฑลยูนานของจีนโดยตรง
แสดงว่าผลไม้ไทยอย่างทุเรียนหรือมังคุดที่ไปดังมาก ๆ ในจีนก็ใช้เส้นทางนี้เป็นหลักเลยใช่ไหมคะ
เป็นเส้นทางสำคัญเลยครับ การมีสะพานนี้ช่วยลดเวลาและขั้นตอนการขนส่งลงอย่างมาก จากที่ต้องใช้แพขนายนต์ซึ่งทั้งช้าและเสี่ยง ตอนนี้รถคอนเทนเนอร์สามารถวิ่งตรงจากสวนในไทย ไปถึงตลาดในจีนได้เร็วขึ้นมากเลย
ดีจังเลยค่ะ
ครับ รักษาความสดใหม่ของสินค้าได้ดีขึ้นเยอะ นี่คือความสำคัญของมัน
เห็นภาพชัดมากค่ะ และสุดท้ายก็มาถึงจิ๊กซอว์ตัวล่าสุดแห่งที่ ห้า บึงกาฬบริคำไซ สะพานแห่งนี้จะเข้ามาเติมเต็มภาพใหญ่นี้ยังไงคะ
สะพานแห่งที่ ห้า นี้คือตัวเปลี่ยนเกมหรือ Game Changer ของภาคอีสานตอนบนเลยครับ
Game Changer เลยเหรอคะ
ครับ ถ้าเรามองแผนที่จะเห็นว่าบึงกาฬอยู่ตรงกลางระหว่างหนองคายกับนครพนมพอดี การมีสะพานตรงจุดนี้จะช่วยลดระยะทางการขนส่งสินค้าจากอีสานตอนบนของไทย ไปยังท่าเรือน้ำลึกวังอ่างของเวียดนามได้อย่างมหาศาล
ลดลงได้มากขนาดไหนคะ พอจะมีตัวอย่างให้เห็นภาพไหม
มีครับ ชัดที่สุดเลยคือยางพารา ซึ่งบึงกาฬเป็นแหล่งผลิตสำคัญมาก
อ๋อ ค่ะ
ก่อนมีสะพานนี้ ถ้าจะส่งยางพาราไปเวียดนาม ต้องวิ่งอ้อมไปทางหนองคาย หรือนครพนม ซึ่งอาจจะเสียเวลาไปเกือบวันเต็มๆ แต่ตอนนี้เส้นทางมันจะลัดไปได้หลายร้อยกิโลเมตร
โห หลายร้อยกิโลเมตรเลย
ครับ นั่นหมายถึงต้นทุนค่าขนส่งที่ลดลงมหาศาล ทำให้ราคายางพาราของไทยสามารถแข่งขันในตลาดโลกได้ดีขึ้น นี่คือการเปลี่ยนโฉมหน้าที่เราพูดถึงครับ มันคือเรื่องปากท้องของเกษตรกรโดยตรงเลย
พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพเลยค่ะว่า มันไม่ใช่แค่การสร้างสะพาน แต่คือการถักทอโครงข่ายที่ซับซ้อนและมีเป้าหมายชัดเจนมาก มันทำให้นึกถึงแผนที่รถไฟฟ้าในเมืองใหญ่เลย ที่แต่ละสายไม่ได้วิ่งไปเฉยๆ แต่เชื่อมกันเป็นโครงข่ายเพื่อพาคนไปได้ทุกที่
เป็นการเปรียบเทียบที่ยอดเยี่ยมมากครับ ใช่เลย เป้าหมายคือการสร้างเครือข่ายที่ไร้รอยต่อ ซึ่งในแหล่งข้อมูลที่เราศึกษากันมา มีคำกล่าวหนึ่งที่ผมคิดว่าสรุปแก่นแท้ของเรื่องนี้ได้ดีมาก เขาบอกว่าสะพานไม่ได้มีไว้แค่ให้รถวิ่งผ่าน แต่มีไว้เพื่อให้ใจของคนสองชาติใกล้กันยิ่งกว่าเดิม
โห เป็นคำพูดที่คมคายและน่าประทับใจมากค่ะ เพื่อให้ใจของคนสองชาติใกล้กันยิ่งกว่าเดิม ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะว่ามันลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องเศรษฐกิจยังไง
ครับ เพราะถ้าเรามองให้ลึกลงไปเนี่ย สะพานเหล่านี้คือสัญลักษณ์ที่จับต้องได้ของมิตรภาพและความร่วมมือ
อืม
มันคือการลงทุนในสิ่งที่ประเมินค่าเป็นตัวเงินได้ยาก นั่นก็คือความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างประเทศ ซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่ามากกว่าตัวเลข จี ดี พี ที่เราประเมินกันซะอีก
น่าสนใจมากค่ะที่ว่าความไว้เนื้อเชื่อใจมีค่ามากกว่าตัวเลขทางเศรษฐกิจ มันหมายความว่ายังไงคะ
หมายความว่าการตัดสินใจลงทุนสร้างโครงสร้างพื้นฐานมูลค่าหลายพันล้านบาท มันคือการเดิมพันกับอนาคตที่สดใสร่วมกัน
ค่ะ
มันคือการทลายกำแพง ไม่ใช่แค่กำแพงทางภูมิศาสตร์ อย่างแม่น้ำโขง แต่เป็นกำแพงทางความรู้สึก กำแพงแห่งความหวาดระแวงที่อาจเคยมีในประวัติศาสตร์
อืม
การที่ผู้นำสูงสุดของทั้งสองประเทศ มาปรากฏตัวร่วมกันในพิธีเปิด มันคือการประกาศความเชื่อมั่นที่มีต่อกันและการให้โลกได้เห็น ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันประเมินเป็นตัวเงินไม่ได้ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ มันคือการสร้างความมั่นคงทางความรู้สึกก่อน แล้วความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจและด้านอื่น ๆ ก็จะตามมาเอง เหมือนกับการสร้างบ้านที่ต้องมีเสาเข็มที่แข็งแรงก่อน ตัวบ้านถึงจะมั่นคง
ถูกต้องที่สุดครับ และเมื่อเราเชื่อมโยงกลับไปที่สะพานแห่งที่ ห้า ที่บึงกาฬ การเปิดสะพานแห่งนี้จึงไม่ใช่แค่การกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ แต่เป็นการตอกย้ำให้คนทั้งสองประเทศ และประชาคมโลกได้เห็นว่า ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน จากปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ถึง สองพัน ยี่สิบห้า มิตรภาพระหว่างไทยและลาว ก็ยังคงมั่นคงและงดงามเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง
เป็นบทสรุปที่ทรงพลังจริง ๆ ค่ะ ถ้างั้นเรื่องราวของสะพานมิตรภาพทั้ง ห้า แห่งนี้ ก็คือมหากาพย์แห่งสายสัมพันธ์ไทยลาว ที่ถูกถักทอและส่งต่อจากรัชกาลที่ เก้า สู่การสืบสานพระราชไมตรีในรัชกาลที่ สิบ ผ่านสัญลักษณ์ที่มั่นคงและชัดเจนที่สุด
ซึ่งความงดงามที่ว่านี้มันไม่ได้หยุดอยู่แค่โครงสร้างคอนกรีตนะครับ จริง ๆ แล้วมันอาจเป็นแค่จุดเริ่มต้น
ค่ะ
วันนี้เรามีสะพานทางกายภาพที่แข็งแรงเชื่อมแผ่นดินของสองประเทศถึง ห้า แห่งแล้ว คำถามสำคัญที่น่าจะถามต่อไปก็คือ แล้วสะพานที่มองไม่เห็นล่ะครับ เราจะสร้างมันขึ้นมาได้อย่างไร
สะพานที่มองไม่เห็นหมายถึงอะไรคะ เป็นแนวคิดที่น่าสนใจมาก
ครับ สะพานที่ว่านี้อาจจะเป็นสะพานทางวัฒนธรรม ที่ทำให้คนรุ่นใหม่เข้าใจ และชื่นชมศิลปะดนตรี ภาพยนตร์ของกันและกันมากขึ้น
อืม
อาจจะเป็นสะพานทางเทคโนโลยี ที่เหล่าสตาร์ทอัพของสองประเทศ ร่วมมือกันสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ ๆ หรืออาจจะเป็นสะพานที่สำคัญที่สุด คือสะพานแห่งความเข้าใจที่ช่วยลดอคติและสร้างความรู้สึกเป็นบ้านพี่เมืองน้องอย่างแท้จริง
ค่ะ
คำถามคือเราจะร่วมกันสร้างสะพานที่มองไม่เห็น เหล่านี้ให้แข็งแกร่งควบคู่ไปกับสะพานคอนกรีตได้อย่างไร เพื่อให้ในท้ายที่สุดแล้ว ใจของคนสองชาติจะได้ใกล้กันอย่างแท้จริง และยั่งยืนในอนาคต นี่คือโจทย์ใหญ่ที่เราทุกคนต้องช่วยกันคิดและลงมือทำต่อไปครับ
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกในวันนี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ